วันนี้เมนูต้มข่าไก่ ต้มนั่นก็คือต้มยำใส่กะทิดีๆ นี่เองจ้า ข่าไก่ทั่วไปน้ำแกงจะขาวนะคะ ส่วนของดิฉันน้ำแกงจะเป็นต้มยำจ้า ข้อยมักใส่คนอร์ต้มยำเนาะ มันปรุงง่ายดีเด้ เพราะว่ามันส้มๆ พร้อม และแล้วข้อยก็ลัดขั้นตอนไปนะจ๊ะ ตอนแรกก็เทน้ำกะทิลงไป แล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปก่อน คั่วให้มันหอมๆ ก่อนนะจ๊ะ แต่ว่าดิฉันใส่ไก่ลงไปก่อนจ้า เพราะว่าเบลอจ้า เบลอ วันนี้ตัดคลิปทั้งวันเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เพราะว่าเรากินเอง แล้วก็เทน้ำใส่นะคะ เขาจะบอกว่ามีหัวกะทิหางกะทินะ ตามสูตรทั่วไป แต่ว่าของเราอะกะทิเดียวจ้ะ แต่ว่าใส่กะทิเยอะแล้วก็เทน้ำลงไป แล้วก็ปรุงนะจ๊ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนเห็ดนี่ เห็ดนางฟ้าไม่มีก็ได้เห็ดนี่แหละ ลืมชื่อแหม เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆ นะคะ ถ้าเปรี้ยวไม่พอนะ หลังจากปิดเตาแก๊สเสร็จ บีบบักนาวใส่เด้อ อยากส้มอยากเปรี้ยวส่ำใดบีบลงไปจ้า ส่วนดิฉันนี่สี่เปียงห้าเปียงเลย รสชาติก็จะเปรี้ยวๆ หวานๆ นิดนึง นัวๆ ฉีกทุกกฎของต้มข่าไก่